สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเสกเคลื่อนพลนะครับ กลับมาอีกครั้งครับ วันนี้มา สถานที่จุดกางเต็นท์จุดท่องเที่ยว ซึ่งกำลังเป็นที่ นิยมของกลุ่มวัยรุ่น ดอย 360 องศาแม่โถ หรือทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ และวันนี้ครับ แน่นอน ผมก็ได้ใช้ CB 500X ตัวใหม่นะครับ เป็นพาหนะในการเดินทางมาที่นี่ ส่วนเส้นทางนะครับก็ต้องบอกว่า Adventure นะครับผม ช่วงหน้าฝนก็จะลำบากหน่อย แต่โชคดีที่มา ฝนหยุดพอดีนะครับ ตรงข้างหน้าของผมนะครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามา กางเต็นท์นอนครับกางเต็นท์แล้วก็เช้ามาก็คงจะไปดูทะเลหมอกบน ยอดดอย 360 องศา ซึ่งจะห่างจากจุดนี้ไปประมาณ 3 กิโลครับ ซึ่งรถขึ้น ไปได้ ถึงประมาณ 2 กิโลครึ่งนะส่วนอีก 500 เมตรนี่เป็นการเดินเท้าขึ้นไป นะครับจะสังเกต การเดินทางของผมครั้งนี้เป็นการเดินทางมาคนเดียวครับ โดยเริ่มต้นจาก นั่งเครื่องที่ดอนเมืองมาลงที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะครับ จากนั้นก็ไปเช่ารถ ที่ร้านบิ๊กไบค์ทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยใช้เส้นทาง จากเชียงใหม่เข้ามาจอมทอง จอมทองมาฮอด มาฮอดแล้วก็วิ่งมาเส้นแม่เสลียง ก็จะมาเจอจุดนี้ครับ แยกบ้านกองลอยเข้าไปอีก 16 กิโลถึง ถัดจากจุดนี้ไปนะครับ สามารถ ไปอำเภอ แม่แจ่มได้ ไปอำเภอแม่ลาน้อยได้ ไปอำเภอแม่เสลียงได้ โดยที่ไม่ต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ เราสามารถขี่รถ ตรงไปตามทางได้เลยครับ ซึ่ง สองข้างทาง จะ เต็มไปด้วยภูเขาผัก ของประเทศไทยนะฮะปลูกกระหล่ำเป็นส่วนใหญ่ ตลอดข้างทางก็จะมีหมู่บ้านเป็นหย่อมๆนะครับ ถ้ามีเวลาก็ใช้เส้นทางนี้ดูนะครับ ที่จะไปอำเภอแม่แจ่มเป็นเส้นทางลัดครับ แต่ไม่ลัด เพราะว่าไม่ค่อยมีคนนิยมกัน เส้นทางมันเปี่ยวครับ ไว้มีโอกาสมาเที่ยวชมกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม หากมีอะไรสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผมโดยตรงเลยครับ ก็ต้องบอกว่า ทุกการเดินทางของฉัน มันต้องมีเรื่องเล่า ยับไรเดอร์